นางฟ้าที่ว่าใจดี จะสู้แซลมอนโฟนได้หรอ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็ลูกค้ามารับเครื่องกันที่หน้าร้าน แล้วก็มีลูกสาวตามมาด้วยนะคะ น้องหน้าตาน่ารักมาก แล้วน้องบอกว่าหนูขอตุ๊กตาได้ไหม จะมีหรอที่แซลมอนโฟนจะไม่ให้นะคะ อ่ะตัวเล็กอยากได้ตัวไหนนะคะ เลือกเลย เพื่อความสุขเล็กๆน้อยๆของลูกค้านะคะ เราก็จัดไปเลยค่ะ น่ารักปุ๊กปิ๊กมากนะคะ ตุ๊กตาก็คือจะใหญ่กว่าน้องแล้วเนี่ย ส่วนลูกค้านะคะก็คือคุณแม่ค่ะ โทรศัพท์ที่คุณแม่นัดรับวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ตัวดังตัวฮิตเลยสำหรับ Oppo เอ เก้าหก ราคาสดตัวนี้นะคะ แค่หมื่นต้นๆเท่านั้น แต่สเปคนะคะ บอกเลยว่าจุใจมาก มาพร้อมกับความจุแน่นๆค่ะ สองร้อยห้าสิบหก กิก เล่นเกมลื่นไม่มีสะดุด หัวชาร์จก็เป็นแบบชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์เครื่องเบาแล้วก็บางมากค่ะ ส่วนสีก็มีให้เลือกเป็นสีชมพูและก็สีดำ เป็นรุ่นที่นิยมกันมากจริงๆค่ะ ผ่อนง่ายได้เครื่องไวไม่ใช้บัตรเครดิตผ่อน iPhone ต้องแซลมอนโฟน บ๊ายบาย